เหรียญแห่งอนาคต เหรียญมีราคาอนาคตเป็นแบบไหน มาดูกันนะครับครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผม กับช่องเหรียญกษัตริย์ไทยคอยไทย Official นะครับ ก็วันนี้นะครับผม อี พี นี้คลิปนี้ ไม่ได้มาตามหาอะไรนะครับผมก็มาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆนักสะสม ทั้งมือใหม่มือเก่านะครับมือฉมังนะครับผม ที่หลายๆท่านนะครับอาจจะมีอยู่ในมือของท่านแล้วนะครับก็คือเหรียญกษัตริย์นะครับที่ระลึกนะครับผมเก้าสิบปีกรมธนารักษ์นะครับผมครบรอบเก้าสิบปีนะครับ วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมครับสองห้าหกหกนะครับผมก็ เหรียญนี้ผมก็เพิ่ง ได้รับมาจากกองกษาปณ์นะครับผม กองกษาปณ์โดยตรงนะครับก็นี่ก็คือกล่องนะครับ กรมธนารักษ์นะครับ กล่องจะมาเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีใบ ด้วยนะครับแต่ว่าใบเซอร์ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับผมระวังเหรียญปลอมนะครับ ก็เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าอนาคตอาจจะมี ออกมาหรือเปล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเหรียญข้างในเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะสลักไว้นะครับ กองกษาปณ์กรมธนารักษ์นะครับจากกระทรวงการคลังนะครับผม เหรียญที่ผมได้มานี้ เป็นเหรียญ โลหะสีขาวนะครับขัดเงาเขาเรียกว่าโลหะสีขาวขัดเงา แบบ ชนิดราคายี่สิบบาทนะครับเหรียญละยี่สิบบาท
Wow.
เหรียญยี่สิบบาทแบบนี้นะครับ ผลิตทั้งหมดสองรุ่นนะครับรุ่นนี้จะเป็นโลหะ สีขาวขัดเงานะครับ นี่นะครับ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น แบบโลหะสีขาว ธรรมดานะครับผมจะเป็นโลหะสีขาวธรรมดานะครับก็ ราคาหน้าเหรียญก็ประมาณยี่สิบบาทนะครับที่ระลึกยี่สิบบาทนะครับ จะเป็นจะไม่เงาแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญโลหะสีขาวขัดเงานะครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆท่านไหนที่มีนะครับผมหรือ ยังไม่มีนะครับก็ ไปหามาเก็บไว้ได้นะครับผมอนาคต คาดว่า น่าจะมีราคาสูงกว่า ปัจจุบันนะครับก็อีกไม่กี่รู้กี่ปีนะอาจจะสองปีสามปีนะครับผม ก็เหรียญนี้ทำทั้งหมดนะครับผลิตนะครับผมเนื่องในโอกาสครบรอบเก้าสิบปีนะครับกรมธนารักษ์นะครับผม วันที่ยี่สิบสามนะครับพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับ กระทรวงการคลังนะครับผมได้อนุมัติให้กรมธนารักษ์ผลิตทำเหรียญกษาปณ์นี้นะครับที่ระลึกเก้าสิบปีนี้นะครับ ขึ้นมาจำนวนสองประเภทนะครับเป็นเหรียญสีขาวขัดเงาแล้วก็เหรียญสีขาวธรรมดานะครับเหรียญสีขาวขัดเงาก็ราคาก็จะสูงกว่าเยอะนะครับประมาณสิบเท่าของเหรียญ สีขาวธรรมดานะครับสิบเท่าเลยนะครับ จำนวนผลิตนะครับผมผลิตทั้งหมดนะครับ ไม่เกินนะครับเหรียญแบบสีขาวขัดเงาแบบนี้นะครับ ไม่เกิน หนึ่งแสน เหรียญนะครับหรืออาจจะ หนึ่งแสน เหรียญหรืออาจจะต่ำกว่านะครับอาจประมาณ เก้าหมื่น แปดหมื่น นะครับก็ผลิตน้อยนะครับผมแล้วก็ครบรอบเก้าสิบปี น่าจับจองมาหาเก็บไว้นะครับผมเป็นเหรียญแห่งอนาคตนะครับ ก็ส่วนเหรียญเป็นเหรียญธรรมดานะครับที่ไม่ได้ขัดเงายี่สิบบาทแบบนี้นะครับ ก็จะผลิตทั้งหมดไม่เกินหนึ่งล้านเหรียญก็ถือว่าเยอะ เยอะอยู่นะครับผม ก็อนาคตก็เหรียญ อาจจะมีราคา ขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าที่ราคาสูงก็อาจจะเป็นเหรียญขัดเงา นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเหรียญขัดเงาแบบ ในในหลวงรัชกาลที่เก้าเอ่ย อ่าสมเด็จย่าเอ่ยนะครับพระพันปีเอ่ยอะไรอย่างนี้ก็จะมีราคาสูงนะครับเหรียญขัดเงานะครับยิ่งเป็นเหรียญที่คัดเกรดมาแล้วก็จะ มีราคาสูงนะครับเก็บไว้มีอนาคตแน่นอนครับผมเหรียญนี้นะครับ ผมจะไม่แกะนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เป็นรอยนิ้วมือนะครับจริงๆก็มีวิธีจับอยู่นะครับแต่ว่า ไม่อยากแกะนะครับเก็บไว้แบบนี้ดีกว่านะครับผมเก้าสิบปีนะครับครบรอบเก้าสิบปี เลขสวยนะครับ เหรียญที่ผลิตไม่เกิน หนึ่งแสน เหรียญนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนักสะสมท่านไหนนะครับที่ที่ยังไม่มีก็ไปหามาจับจองได้ ระวังเหรียญปลอมด้วยนะครับผมก็จะมีอาจจะมีบาง โจรมิจฉาชีพบางคนบางท่านนะครับทักไป เสนอขายให้นะครับก็เราโปรดระมัดระวังด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้โจรมิจฉาชีพ มันฉลาดนะครับผมมีหลายรูปแบบนะครับก็เตือนพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับก็ระวังด้วยนะครับผม โอเคครับผม อี พี นี้นะครับก็จะมาแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าเหรียญนี้น่าเก็บนะครับอนาคตมีราคาแน่นอนนะครับเหรียญแบบนี้ นะครับ นี่คือด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าเอ้ยรัชกาลที่สิบครับขออภัยนะครับผม รัชกาลที่สิบนะครับส่วนด้านหลังก็จะเขียนคำว่ากรมธนารักษ์นะครับผม เก้าสิบปีครบรอบเก้าสิบปีนะครับ ก็คลิปนี้ อี พี นี้ก็ประชาสัมพันธ์ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมทราบ แล้วก็ ท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับกับช่องของผมด้วยนะครับ ช่อง เหรียญกษัตริย์ไทยคอยไทย Official นะครับผม คลิปนี้ อี พี นี้ ไอ้หนุ่มเมืองเหนือ หนุ่มน้อยหน้ามนคน เหนือนะครับ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ